ครับสวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่หำดำซิ่งนะฮะ
อย่างนี้
<laughs> ไร บนอะไรนี่ <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้
แบบไหน
เสดิร์ดเลย ได้ มาดูเครนซิ่งหน่อย เครนซิ่งน้ำมันรั่วครับเดี๋ยว พามาดู รั่วเลย น้ำมันรั่วนะ เวลาเหยียบมันจะรั่วนะ มันไม่ค่อยรั่วหรอกถ้าเราเหยียบมันพุ่ง เอ น้ำเอดิ เมื่อกี้มันรั่วข้างล่าง รั่วข้างล่าง
เนี่ยเข้าไปดูตรงนี้ดิ เนี่ยผมไม่รู้สาเหตุว่าน้ำมันมาได้ยังไง มันเป็นน้ำนะแกดูก็ได้
น้ำมัน
น้ำ เอานิ้วแตะดูเหรอ
เหรอแต่มันรั่วข้างล่างไง
เออ มันมากับลม เนี่ยมันมีแต่ลมเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ เออ
ผมว่าปั๊มลมน่าจะรั่ว ปั๊มลมที่เครื่อง
รั่วมานี่
ก็มันมีน้ำเลี้ยงใช่ไหมปั๊มลม
อืม เอาหัว ร้อนไหมพี่ ร้อนไหม ร้อนไหม
ไม่ร้อนหรอก แอร์เย็นฉ่ำ
ดูครับสลิงนะนี่ อันนี้พามาดูระบบเครนกันหน่อย ยอด
ตัวคุณเซฟวันที่หละ
ดีหน่อยทำงานหน่อย
ถอยมาอีกเด้อ
เร็วๆ
แม่ละถอยไปอีกเมตร50ไก่โพด
โอ้โอ้
ล่างถอยเลย
โอ้ น่ากลัวเลย ไปครับ
อีก
ฮอนอยู่ตรงไหน ฮอนนั่นนี่ฮอน
ถ้ามีแต่อ่อนถอยนะแล้วก็ต้องอ่อนทำงาน เฮ้ยหลีกหน่อยเครื่องจักรกำลังทำงาน
กวาดไปดีนะ เออ <laughs> โอ้ยกวาดงานไม่ต้องกวาดหรอกไม่เสร็จหรอก สบายคัก <laughs> นี่คือการวาง แผ่นอะไรนะเขาเรียกแผ่น รองครับรองแล้วเขาจะมีเครื่องอยู่ข้างล่างนะ จะยกขึ้นไปเสมอ เวลารถพ่วงออกมานะครับ มันจะมี สูงต่ำนะครับก็ถอยแหย่ตรงนี้เลย
ได้บ่ได้บ่
โอ้ย ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่แคบนะครับอันตราย ต้องระวังครับ โอ้โอ้โอ้ <laughs> จ้า ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> นี่ <laughs> น้ำท่อมนะ น้ำท่อม <laughs> แปรมีสองอันนะ ตัวนี้จะเป็นตัวชั่งน้ำหนัก เวลาน้ำหนักเกินขึ้นสีแดง แล้วไฟตัวนี้มันไม่ตัดอ่ะ พิม
นะ
ไฟตัวนี้ไม่ตัดอ่ะ
ตัด
ตัดอะไรมันขึ้นสีแดงตลอด
เราก็ใช้ PO 1ใช้ PO 2เนาะ ใช้ PO 1 PO 1สีเขียวมันเจ๊งไปแล้ว เนี่ยตัดใช่ไหม
อ๋อ
เนี่ยก็ตัด ตึกๆเลย
อ๋อ นี่ครับ รอดูนะ
เห็นไหมตัวเลข
ยกของแล้วครับยกแล้ว
เนี่ยน้ำหนักมันจะขึ้น
3 ตันเอง
3.5 มันยังไม่นิ่งไงต้องรอมันนิ่งก่อน ใช่ไหม3 ตัน 4 3 ตัน 5
3 ตัน 3 เนี่ยแค่นี้3 ตัน 3นะ